ไม่ลงก็ดีแล้ว
สวัสดีครับขุนศึกเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ
ตามสภาพครับ ความที่ใหญ่ด้วย
การฟิตซ้อมมีปัญหาอะไรไหมครับ
อะไรครับ
การฟิตซ้อมมันมีปัญหาอะไรไหมไฟต์นี้
ไม่มีครับซ้อมน้อยเลยครับ
ซ้อมน้อยด้วย พูดถึงบนเวทีครับเกมการชก เรา
ต้นต้นก็หนอกครับ
อืม
แต่ปลายก็เบียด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 ไปครับ
อืม เรากังวลอาวุธไหนของเขาครับคู่ต่อสู้วันนี้
มวนครับเสียเปรียบแรงปะทะครับ
แรงปะทะ น้ำหนักนี้เราโอเคไหม
ไม่ไม่ครับ ใหญ่ไป
ใหญ่ไป
ปกติเราร้อยสิบสี่ครับ
อ่าน้ำหนักเก่งเราคือร้อยยี่สิบสี่นะ
มึงออกอาวุธยันหมด
กลัวหมดเลย กลัวแบบออกเป็นชุดปุ๊บ
หมด
อ่า
อ่ะวันนี้ทำให้สำเร็จครับ น้อง
ก็ขอโทษทุกกำลังใจครับผมแพ้ครับ
ขอโทษใครบ้าง
เต็มที่แล้วครับ
อยากขอโทษใครบ้างครับวันนี้
ก็ขอโทษเสียน้องเสียโบ๊ทครับ แล้วก็กองเชียร์ทุกคนครับ ครับผม
พี่พี่
มันเป็นเพราะ weight เราปล่อยขึ้นมาบ้านน้องชาย
ใช่เกี่ยวกับเวทอะ
อืม แล้ว weight เราคิดว่าไฟต์ต่อไปตรงพิกัดเท่าไหร่ดีที่สุดครับ
สี่ สิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่สิบห้าวันนี้ชกพิกัด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปอนด์
ใหญ่ไป
ก็ถือว่าเสียเปรียบเขานะ เป็นไงร่างกายคิดว่าตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็โอเคครับ แต่ว่าวันนี้เสียเปรียบแรงปะทะ
อืม กลับไปไฟต์นี้แก้ไขจุดไหนบ้าง
ก็ความแข็งแรงเหมือนเดิมครับ
อืม ถึงแม้วันนี้จะไม่สามารถคว้าชัยชนะได้อยากพูดอะไรกับ FC บ้างครับ
ก็ขอโทษทุกกำลังใจครับวันนี้เต็มที่แล้วครับ
โอเคครับ เป็นกำลังใจให้ครับ